ตัวนี้นี่เรามองว่ามันสวยงามมัน top ยังไง top ในใครเป็นคนจัดลุงจัดเอง top คือ 1ได้ด่าง2ได้หน่อสวยเมื่อกี้บอกไปแล้วนะหน่อของเขาเนี่ยจะออก โอ้โหลุงมองว่ายิ่งถ้าเกิดมันอ้วนมันใดมันจะออกสีม่วงครับกา ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้อยู่ที่สวนไผ่ Nanaaphan หนองชะอมปราจีนครับ มาจากไผ่ตัวนี้เป็นตัวท็อป ของไผ่ด่างเลยนะครับตัวนี้เราเรียกว่าด่างปรีดีครับ มันท็อปยังไงดูดิครับเขาด่างนี่เขาด่างทองนะครับ ไม่ใช่ด่างขาวๆนะครับด่างออกทองทอง แล้วก็เป็นตัวที่มีความโดดเด่นหลายอย่าง1ใบด่าง2หน่อสวยทีนี้หน่อเนี่ยอันนี้กอนี้เราย้ายมาจากแปลงที่เราไปปลูกอยู่ที่นครนายกครับ แล้วเขาก็หมดสัญญาเช่าเลยย้ายมาใส่กระถางยักษ์ไว้ปรากฏว่าออกหน่อนะครับเห็นไหมครับนี่2หน่อแต่ว่ามันยังไม่โตมากที่นครนายกใหญ่กว่านี้หน่อย นะครับนี่แม่มันเราย้ายมาตัวนี้นี่เรามองว่ามันสวยงามมัน top ยังไง top ในใครเป็นคนจัดลุงจัดเอง top คือ1ได้ด่าง2ได้หน่อสวยเมื่อกี้บอกไปแล้วนะหน่อของเขาเนี่ยจะออก โอ้โหลุงมองว่ายิ่งถ้าเกิดมันอ้วนมันใดมันจะออกสีม่วงครับกาบหน่อสวยเนี่ยกาบตรงนี้เนี่ยสวยมาก ทรงก็สวยพอมันยาวขึ้นมาเป็นยาวๆนี่เราไปเห็นที่บ้านของมิสเตอร์เคนะโอ้โหลำตรงไม่เกะกะใหญ่ ประมาณ 8-9 เมตร เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าตัวนี้ น่าจะไปได้เรื่องการตลาดนะครับนี่ลองดูใบของเขานะครับเราก็มีได้มาจาก2แหล่งของผู้การท่านหนึ่งแล้วก็ของมิสเตอร์เคท่านหนึ่งนะครับที่ได้มานะครับแล้วก็มาปลูกไว้และตัวนี้การขยายพันธุ์ ก็ จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายมากนักแต่มีความพิเศษโดดเด่นคือตอนกิ่งได้ เดี๋ยวไปดูกันนี่ลำเขาจะลายๆนะครับมีความลายแต่ว่าลายก็ไม่ใช่ชัดเจนมากอันนี้ลำนี้มันแห้งนะลำเขาจะมีความลายนะครับนี่ด่างแต่ว่ามันจริงไอตัวลำนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกแต่เรามองเรื่องของใบกับหน่อที่จะสวยทรงนี้สวยงามมากตัวนี้นะครับสามารถที่จะลำใหญ่ประมาณ2นิ้วครับประมาณนั้น2นิ้วอันนี้ยังไม่ได้เต็มที่นะนี่เดี๋ยวก็จะผุไปอันนี้แม่มัน นะครับแล้วทีนี้ตัวนี้เวลาเราขยายพันธุ์ตอนกิ่งได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องกิ่งตอนนะครับเดี๋ยวทีนี้ถ้าเกิดเราจะเป็นเรื่องเป็นราวคือขุดเง่า อันนี้ หมายความว่าถ้าเกิดเราจะขุดแล้วเราจะขายต่อเนี่ยแนะนำเลยว่าควรจะเลี้ยงสักปีหนึ่งเลย เพราะอะไรรู้ไหมบางทีเลี้ยง2-3 เดือน4 เดือนไปตายก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงให้นานให้แก่เลย ให้รากแน่นก่อนนะครับ แม่พันธุ์ที่เรามีอยู่นะครับนี่มีประมาณนี้กลุ่มนี้นะครับ นี่อันนี้โชคดีหน่อย อันนี้นะครับ มีหน่อ นี่ ในถุงนี้มีหน่อนะครับ นี่ปีกว่าแล้วนะครับ เนี่ย ปีกว่านะครับ นี่มีเหลืออยู่แค่4 5 60ถุงเองไม่เยอะนะครับ ถ้าท่านใดเหมาก็เชิญเลยนะครับ นี่หน่อของเขา แล้วเป็นเง่าครับ แล้วมาดูกิ่งตอน เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ อันนี้ก็มีด่างต่างๆนะครับ นี่ อันนี้ด่างกาญจนา อันนี้ไผ่ตรงด่างทองนี่ดูสวยมากด่างทองนี่ลวกด่าง แต่นี่เราจะพามาดูคือตัวนี้ครับ อันนี้จระเข้ขบฟันลงไปก่อน นี่แต่ว่าสีมันออก ไม่ค่อยแจ๊ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะมันโดนแดดมากนะครับ นี่จากกิ่งตอนนะครับ เรากำลังจะต่อไปเราก็จะแบ่งนี่กอนะครับ นี่ก็กิ่งตอนเหมือนกัน ด่างปีดีนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะค่อยๆแบ่งไปรออีกสักนิดหนึ่งเราก็จะแบ่ง เราคาดว่าถ้าแบ่งแบบนี้น่าจะง่ายกว่าเง่านะครับ อันนี้เราก็รวมมาเยอะเลยเห็นไหมครับนี่ก็ด่างปีดีกอนึงนี่ กอนี้ก็ กอนึงแต่นี่ไม่ใช่นะนี่ ด่างทองครับไผ่ตรงด่างทอง โอเคนะครับ ให้รู้จักครับนี่ กรณีที่ท่านใดที่อยากเก็บนะครับ เรามีด่างหลายตัวนะครับเดี๋ยวจะสับสนเอาแค่ด่างปีดีก่อนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ